รถบรรทุก6ล้อ จอดบนเนินเขาขับลงมาแล้ว เบรกไม่อยู่พุ่งชนร้านค้า ริมถนนโชคดีไร้คนเจ็บมีแค่ทรัพย์สินพังเสียหายตำรวจตามคนขับไปลงบันทึกประจำวัน เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งว่ารถบรรทุก6ล้อ เบรกแตกลงเนินพุ่งชนร้านค้าริมถนนส่งผลให้ทรัพย์สินเสียหายเหตุเกิดบริเวณริมถนน 9 กิโล ช่วงศาลเจ้าเพียวเยี้ยงไทยศรีราชา ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงรีบรุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย สว่างประทีปศรีราชา ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณริมถนนพบร้านค้ากลางเตะ พังได้รับความเสียหายจำนวนหลายร้านใกล้กันพบรถบรรทุก6ล้อ ยี่ห้อฮีโน่สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน 718671 นครปฐมอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย โดยพุ่งชนร้านค้าใกล้กันพบผู้ขับขี่ทราบชื่อคือนายณรงค์ พรหมประโคนอายุ 37 ปียืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยที่ไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตแต่อย่างใดพบแต่เพียงทรัพย์สินเสียหาย สอบถามนายณรงค์กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุตนเองจอดอยู่บนเนินเขาใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุระหว่างนั้น ได้ขับรถลงมาตามปกติ จนกระทั่งตนเองเริ่มรู้สึกว่าเบรกไม่อยู่ตนเองพยายามทำทุกวิถีทางดึงเบรกมือก็แล้วเหยียบเบรกก็แล้ว แต่เอารถไม่อยู่จนกระทั่งพุ่งชนร้านค้าดังกล่าวโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมสอบปากคำพยานที่เหตุการณ์ ทั้งนี้ได้เรียกเจ้าของร้านค้า และผู้ก่อเหตุมาทำการลงบันทึกประจำวัน เพื่อดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายต่อไป